สวัสดีครับผมเซลปาร์คนะครับผมวันนี้ผมจะเอารถ MU-X คันนี้ไปส่งมอบที่ พานทองนะครับพานทองชลบุรีนะครับผมก็เดี๋ยวติดตามชมนะครับว่า บรรยากาศการส่งมอบรถ จะเป็นยังไงแล้วลูกค้าจะประทับใจไหมนะครับเดี๋ยววันนี้ปาร์คจะเอารถคันนี้ไปส่งมอบให้พี่ปุ้ยกับพี่อ้วนนะครับผมนี่เลยครับเป็นตัว Elegant สีขาวมุกครับพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับแม็กเลนโซ่นะครับ ชุดแต่งคาโต้นะครับแล้วก็จะมี wrap หลังคาดำแล้วก็ภายในมีพรม 6D ให้ด้วยติดกล้องรถหน้าหลังนะครับผมตัวนี้ครบเบ็ดเสร็จเลยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่ปุ้ยอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเจอกันครับผมไป
You can put your arms around, arms around, arms around what's already gone. It might be too late to say sorry, hey, let me stay, yeah, I was wrong. For everything I've done, done, done. You should better run, run, run. It might be too late to say sorry, hey, let me stay, yeah, I was wrong. When love's already gone.
ก็สวัสดีครับผมวันนี้มาถึงแล้วนะครับผมที่พานทองนะครับผมมาถึง
ครับสวัสดีครับ
เจ้าของรถตัวจริงอันนี้พี่อ้วนนะครับผมสวัสดีพี่อ้วนนะครับแล้วก็พี่ปุ้ยนะครับผมก็วันนี้ปาร์คจะมาสอบถามความรู้สึกของพี่อ้วนและก็พี่ปุ้ยนะครับว่าการทำเอกสารเป็นยังไงบ้างโอเคไหมแล้วก็การบริการแล้วก็การจัดส่ง
ครับ ครับสวัสดีครับ
ตัวรถเป็นยังไงถูกใจหรือเปล่านะครับผมก็สำหรับวันนี้พี่อ้วนเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ครับ ความรู้สึกว่า
น้องปาร์คโอเค
รวดเร็ว น้องปลั๊กเนี่ยทำรวดเร็วมาก
<laughs> ครับผม
ไปวันแรกไปจองรถเนี่ย ขับรถยังไม่ถึงบ้านเลยอนุวัฒน์ตามหลังตามตูดมันแล้ว
<laughs>
<laughs> สุดยอด
ครับผมการแต่งรถถูกใจไหมพี่
สุดยอดในการเรื่องเอกสารแล้วรถก็ถูกใจนะครับเพราะว่า
ครับผม
เราก็เป็นลูกค้าของอีซูซุอยู่แล้วครับผมก็ถูกใจอยู่แล้วไม่คิดจะเปลี่ยนยี่ห้ออื่น
อีซูซุอยู่แล้วนะครับพี่
ขนาดเพื่อนมันแนะนำ
อืม
ปาเจ
ไป
เอาปาเจโร่ไหม
โร่ มิซู
เอามิซูเอ้ยเอา
<laughs>
อะไรอะยี่ห้ออะไรอ่ะ
ฟอร์จูนนะครับ
ฟอร์จูเนอร์ก็ไม่เอาไม่ถูกใจเพราะเราใจรักในแบรนด์นี้อยู่แล้ว
<laughs> ครับผม โอเคครับผมก็เป็นสำหรับพี่ปุ้ยแหละครับเป็นไงบ้างครับพี่
ครับผม
โอ้1,000%เลยครับ ให้1,000%เลยครับทุกอย่างรวดเร็วอะค่ะแล้วก็ด้านเอกสารชัดเจนแล้วก็
โอเค โอเคครับผม
ทีแรกก็เอ้ยเราโอนไปเราจะเชื่อใจได้ป่าวะก็มีกลัวบ้างเพราะว่าเราโอนเงินเยอะใช่ค่ะ
อืม การออนไลน์นะพี่เนาะใช่ไหม
แล้วมันแบบเจอแบบลูกแบบที่ว่าอะไรนะฉ้อโกงอะเออเยอะแยะก็เลยแบบ
อ่าครับผมใช่ใช่
เดี๋ยวเราก็มั่นใจด้วยอีซูซูแหละเราก็เลยแบบเชื่อถือแล้วก็เอกสารทุกอย่างก็ชัดเจนเนี่ยค่ะ
ครับผม ครับผมโอเคครับผม
ก็เลย มั่นใจ
ครับ
รวดเร็วทุกอย่าง
เร็วๆทุกอย่าง
โอเค
เร็วจริง
ครับผมก็ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็สำหรับเสียงของลูกค้านะครับก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่สร้างความมั่นใจให้ลูกค้าออนไลน์ทุกๆท่านนะครับผมก็สามารถติดต่อเซลล์ปาร์คได้เสมอนะครับที่เบอร์โทร 0997460084 นะครับหรือว่าทักเข้ามาที่เพจ ชลบุรีอีซูซุเซลล์สาขาบางละมุงเราได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ป้ากล้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ บ๊ายบายให้หน่อยครับพี่
เยี่ยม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 ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
กดไลค์
It might be too late to say sorry. Let me say I was wrong. When I saw that you.